สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะทักทายกันอีกจะคลิปค่ะพี่น้องคะมาคุยกันถึงเรื่องไปต่อบ่ไปต่อนี่ละนะคะในส่วนของวงการหมอร้องหมอลำเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลปิดวงค่ะก็จะเป็นช่วงที่หมอร้องหมอลำอ่าศิลปินในสังกัดวงต่างๆเพิ่นจะได้อ่าจะได้ประเมินเจ้าของนะคะแล้วก็จะได้ไปต่อหรือบ่ไปต่อนี่มีการตัดสินใจจากตัวหมอลำเองนะคะว่าว่าเพิ่นจะไปหรือบ่ไปแล้วอีกส่วนหนึ่งพี่น้องจะเป็นการตัดสินใจจากทีมผู้บริหารโดยเฉพาะวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งช่วงสวยๆนะคะสาวน้ำยืนก็ได้เว้าไปคลิปหนึ่งนะคะได้เว้าไปว่าทีมงานผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งบอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ทีมงานผู้บริหารอ่าได้คัดเนาะคัดคนที่เป็นไปตามกฎตามกติกาของวงอย่างสี่นะคะเพื่อการพัฒนาของวงให้ต่อเนื่องไปนะคะกับเคารพการตัดสินใจของของทีมผู้บริหารพี่น้องคัดคนปรากฏว่าช็อกเลยทีเดียวพี่น้องก็คือพระเอกไดมอนด์น้องไดมอนด์มีอารัตน้อยเนาะในช่วงอ่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่ได้เว้าคลิปไปมีน้องปลายนะคะที่ทีมผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นลงมติว่าไม่ได้ไปต่อนะคะด้วยเหตุผลก็คือทุกคนก็มีเหตุผลจากการตัดสินใจร่วมกันคือว่านั่นล่ะของทีมผู้บริหารนะคะพี่น้องเราก็จะเห็นว่าศิลปินออกมาเคลื่อนไหวออกมาอ่าโพสต์นะคะเป็นการเป็นการกล่าวคำอำลาว่าสันทอเนาะในวงที่อ่าเคยอยู่มาจังซี่นะคะกล่าวคำขอบคุณนะคะพี่น้องเขาก็จะเห็นการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่ะพี่น้องยังมีเพิ่มเติมอีกก็คือในส่วนของน้องต้นน้ำค่ะต้นน้ำเพชรบ้านแพงได้โพสต์ขึ้นมาแบบนี้นะคะโพสต์ขึ้นมาว่าหลายๆคนที่จับตามองว่าผมจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อใช่ครับผมไม่ได้ไปต่อกับ แฮชแท็ก สาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้รับคำตอบหรือการชี้แจงจากผู้บริหารและบอสโจเวทีนี้คือเวทีที่แจ้งเกิดผมครับผมมั่นใจว่าผมมาด้วยความสามารถของตัวผมเองจริงๆ แฮชแท็ก ร้องเล่นเต้นลำอาจจะเป็นเพราะตัวผมเองที่ยังมีประสิทธิภาพไม่มากพอตามเกณฑ์มาตรฐานของวง แฮ แฮชแท็กขอบคุณตลอดระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่ง ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์ การเป็นหมอลำวงใหญ่ สุขทุกข์อยู่ที่นี่หมด ขอบคุณหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือแท็กไปนะคะ อ่าแล้วก็เป็น อ่าสอนุชเนาะย่าสุภาพป๋าอำนาจ ที่มอบโอกาสและวิชาชีพให้ผมได้ทำมาหากินตลอดระยะ เวลาที่ผ่านมาทำให้มีทุกวันนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิม แฮชแท็ก จะอย่างไรก็ตามชีวิตและหน้าที่ต้องเดินต่อไปข้างหน้า ขอแค่มีผู้ใหญ่เมตตาและให้พื้นที่ทำมาหากินต่อ แฮชแท็ก ต้นน้ำนะคะ ลงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้อง หลายๆคนกะไปคอมเมนต์เติมกำลังใจให้กับต้นน้ำอย่างมากมายเลยทีเดียวพี่น้องคะกะถือว่า เป็นอีกคนหนึ่งที่บ่คิดว่า จะอ่าจะเห็นออกมาโพสต์แบบนี้เนาะถือว่าศิลปินออกมาเคลื่อนไหวนะคะสำหรับผู้ที่บ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่หลายคนก็บอกว่าบ่แม่นที่บ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้ไปต่อกับสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่ว่าซั่นอันนี้บ่ฮู้อีหลีพี่น้อง อันนี้บ่ฮู้หลายคนยังแอบหวังอยู่ยังแอบหวังว่านี่คือคอนเทนต์อ่าบ่แม่นเรื่องจริงจังซี่นะคะกะติดตามกันไปพี่น้องติดตามกันต่อไปนะคะแล้วนอกจากนั้นอีกคนหนึ่งบัดตานี้อีกคนหนึ่งนี่ก็บ่อยากเชื่อคือกันพี่น้องบ่อยากเชื่อคือกันว่าจะเป็นไปได้อ่านั่นก็คือเอกอภิวัฒน์พี่น้อง เอกอภิวัฒน์นี่อู้เนาะลูกชายบอสโจได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะยามบอสโจเพิ่นบ่มีเสียงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอกอภิวัฒน์เนี่ย ฮ้องเพลงซอยเลยนะคะเสียงเอกอภิวัฒน์เนี่ยมาฮ้องเพลงซอยบอสโจหลายๆเทื่อเลยทีเดียวพี่น้องค่ะเอ้านี่เพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า ตลอดระยะเวลาสองปีกับบ้านหลังนี้แฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันนี้เอกมาล่าว่าซั่น ขออนุญาตลาพ่อโจแม่นุชแม่สุภาพเพื่อนร่วมงานทุกๆคนและพี่น้องแฟนคลับสาวน้อย เพื่อที่จะไปหาประสบการณ์และพัฒนาตัวเองในอาชีพหมอลำขอบคุณพ่อโจที่ให้โอกาสในหน้าที่การงานเพื่อให้เอกได้แสดงศักยภาพของตัวเองบนเวทีแห่งนี้ตลอดระยะเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ครับนะคะ พนมมือขอบคุณแล้วก็ติดแฮชแท็ก เอกสิไปอยู่ไส ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยเชียร์และตามไปเป็นกำลังใจให้เอกแน่เด้อว่าซั่น แฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่เคียงข้างเส้นทางฝันของเด็กน้อยคนนี้นะครับ เพิ่นว่า แล้วก็ใส่รูปเข้ามาเป็นรูปนี่ล่ะเนาะ รับพวงมาลัย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่พระเอก มีแต่ผู้ใดมาลัยคักๆ มีแต่มาลัยแบบ โดยเฉพาะมื้อปิดฤดูกาลนี่พี่น้องค่ะ ล้นหลามอีหลีนะคะ แต่ละคนนี่ แล้วก็เว้าก็เว้าเนาะ ยุคนี้นะพี่น้อง ยุคนี้เป็นยุค เป็นยุคแห่งโลกออนไลน์ เป็นยุคโซเชียลเนาะ มาลัยออนไลน์ ถูกโอนมาจากทั่วทุกสารทิศ ทั่วทุกมุมโลก บ่ว่าจะไปอยู่ไสคนไทยเฮาจั่งซี้เนาะ ไปอยู่ประเทศใดไปอยู่ไสโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ย โอนหนักๆมาเลยนะคะพี่น้อง โอนมาหนักๆ โอนมาหลักแสนจั่งซี้นะคะ หลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นเลยทีเดียว เป็นยุคที่มาลัยมาแบบเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งก็ออนซอนนำเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่พอมาเห็นแบบนี้ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิ่งที่เฮาอ่านมื้อนี้เนี่ย จะเป็นเพียงคอนเทนต์หรือว่าเป็นเรื่องจริงหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะ แต่ทุกอย่างชีวิตทุกชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปคือว่า แล้วก็หน้าที่ของเฮาในฐานะ เอฟ ซี พี่น้องก็ส่งกำลังใจเนาะ ส่งกำลังใจ บ่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งในส่วนของศิลปินที่ไปต่อ ที่บ่ได้ไปต่อ หรือว่าทีมผู้บริหารองค์กรนั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแบบ แบบยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้อง แล้วเพิ่นแฮ่งมีสองวงบัดตานี้แยกออกเป็นสองวงจั่งซี้เนาะ มีสาวน้อยลำเพลินโชว์ มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดหลากหลายมันเป็น มันเป็นการเป็นยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสูงมากนะคะพี่น้อง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คงจะเป็นกำลังใจนี่ล่ะพี่น้อง กำลังใจสำคัญที่สุด ส่งผ่านกำลังใจไปถึงสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง บ่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง หรือว่าเพิ่นจะแยกไปอยู่วงสองบ่หรือจั่งใดจั่งซี้เนาะ หรือ อ่า จะด้วยเหตุผลอิหยังก็แล้วแต่น่ะเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือกำลังใจ แล้วยังมีไผอีกบ่นี่พี่น้องสาวน้ำยืนตกข่าวบ่ มีไผอีกบ่ที่เพิ่นแบบ อ่า ที่เพิ่นบ่ได้ไปต่ออิหยังจั่งซี้นะคะ ก็ลองพิมพ์เว้าจาคุยกันเบิ่งพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการไปต่อหรือว่าบ่ไปต่อนะคะ เป็นการยุติโดย โดยตัวศิลปินเอง หรือว่าเป็นการยุติโดยทีมงานผู้บริหารนี่นะคะ พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใด แต่สาวน้ำยืนนี่ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่มาเป็นแรงใจให้คือกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงใจกันต่อไปนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ